อีซูซุดราก้อนอายครับ
ก็ใส่ไอ้นี่
ลำนี้เรามาปรับแต่งชุดแหนบให้ใหม่ก็คือใช้แหนบชุดบนแค่ประมาณสามแผ่นดึงออกหนึ่งแผ่น เพื่อให้รถเบานั้นนิ่มกว่าเดิมนะฮะ ใส่เหล็กและแหนบกันบิด ลองทดสอบน้ำหนักที่หนึ่งตันครึ่งครับ ลำนี้เขาเป็นรถที่ไม่ได้บรรทุกเยอะนะฮะก็ยังเหลือช่วงยืดหยุ่นอยู่นะครับก็พูดง่ายๆว่าบรรทุกได้ครับนะฮะระดับตันครึ่งก็พอไหวครับจัดให้ใหม่ก็คือแหนบของลูกค้าเนี่ยมีแหนบมาสี่แผ่นด้านบนแล้วรถแข็งนะครับลูกค้าต้องการเอาไปวิ่งเบาๆเนี่ยให้วิ่งนิ่มแล้วก็ยังคงต้องแบกน้ำหนักได้ประมาณสักหนึ่งตันครึ่งนะครับก็ทำให้ใหม่ทดสอบน้ำหนักที่หนึ่งตันครึ่งครับก็ใช้ได้นะครับอ่ะให้ดูครับ ประมาณนี้หนึ่งตันครึ่งอ่ะอยากได้ก็จัดให้รถเบาก็นิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห ทำมาเที่ยวแรก ยิบหายจมเลยอ่ะ
<laughs> ยังรับน้ำหนักไม่ได้
เออ ก็ไปทำเที่ยวสองอีก
ก็ยังไม่ผ่านอีก
ก็ไม่ผ่าน
ก็ยังแข็งไปอีก อ่าเดี๋ยวลองขับ feel นี้บ้างครับเดี๋ยวลองขับ feel นี้ดูบ้าง เราดึงแหนบออกหนึ่งแผ่นนะครับเพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถตัวเบานะครับซึ่งไม่ได้มีหลังคาไม่ได้มีคอกไม่ได้มีอะไรเนี่ยเราก็สามารถดึงแหนบออกได้แผ่นหนึ่งแหนบที่ดึงออกก็คือประมาณแผ่นนี้ครับ นะฮะดึงคู่นี้ออกเพราะว่าคู่นี้เขาโค้งเยอะแล้วก็ถ้าใส่เยอะเนี่ยสำหรับรถเบาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใส่เยอะนะครับซึ่งใส่เยอะปุ๊บเนี่ยจะทำให้รถเราเนี่ยวิ่งเปล่าๆวิ่งเบาๆเนี่ยจะแข็งนะครับดังนั้นเราก็ดึงออกไปหนึ่งคู่ครับ แล้วเราก็ใช้แค่สามแผ่นพอแต่ก็ต้องบรรทุกได้ประมาณสักหนึ่งตันครึ่งเพราะว่าลูกค้าต้องการบรรทุกหนึ่งตันครึ่ง เราทำรถแล้วนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้ดูว่าหนึ่งตันครึ่งเนี่ยก็ยังแบกน้ำหนักได้นะครับ แล้วก็ไม่นั่งเพลา ล้อไม่ติดซุ้มอะไรอย่างเงี้ยการทำรถแล้วทดสอบให้เห็นเนี่ยลูกค้าจะได้มั่นใจครับว่า เราทำได้อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ ลูกค้าต้องการขับรถเบานิ่มนะครับ เราก็มีการเปิดช่วงเด้งให้แล้วก็จัดทรงแหนบให้ใหม่ ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับก็ถ้าเป็นตัวเปล่าตัวเบาเนี่ยจะไม่แข็งแล้วครับทีนี้ก็จะนิ่มหน่อยนะฮะ เพราะว่ารถของลูกค้านั้นมีช่วงยืดหยุ่นเยอะขึ้นแล้วก็ใช้แหนบชุดบนน้อยชิ้นนะครับให้ดูนะฮะ นี่ครับ สามารถที่จะยืดหยุ่นได้แล้วก็ ขับได้ตามปกตินะครับจะไม่แข็งกระด้างสักเท่าไหร่ทีนี้
ขึ้นนั่งท้ายรถหนังอ่อน
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองขึ้นไปกระหึ่มให้ลูกค้าดูก่อนสองคนนะ
ไม่ไม่ดังแล้วเมื่อกี้
ลองดูดิว่าดังไหม มามาตอนแรกนี่โอ้โหดังออดแอดออดแอดเลยครับ
ขึ้นไปไม่ได้ผมเองไปนั่งท้ายรถยังดังเลย
นี่ฮะ ไม่ดังแล้วนะทีนี้นะแล้วก็นิ่มกว่าเดิมแล้วสบายๆแบบนี้ โอเคใช้ได้นะครับก็เราใช้แหนบชุดบนแค่สามแผ่นนะครับเราคำนวณแล้วว่ารถตัวเปล่ารถตัวเบาเนี่ยใช้แค่สามแผ่นก็พอแล้วครับแล้วก็ให้มีช่วงยืดหยุ่นได้นะครับซึ่งมีช่วงยืดหยุ่นด้านหน้ากับด้านหลังแล้วก็ให้แหนบชุดบนน้อยชิ้นให้รับได้แค่เฉพาะตัวรถอย่างเดียวเนี่ยก็น่าจะพอแล้วรถเบาจะได้ขับไม่แข็งกระด้างนะครับ ก็เสร็จไปละหนึ่งลำอีซูดราก้อนอายคันนี้นี่ถอยใหม่ป้ายแดงหรือเปล่าครับเนี่ย
ยี่สิบสามปีแล้ว
ป้ายแดงใช่ไหมโอ้โหเครื่องเดิมไหม เคยฟิตมั่งหรือยังเดิมๆเลยเหรอโอ้โหยี่
เนี่ยผมไปตราดประจำ
โอ้โหยี่สิบสามปี
ไปตราดนะผมอยู่ตรงดูโฮมอ่ะตรงดูโฮมของมึงอ่ะนะ
โอ้โห ครับ ครับ
ไปตราดนี่เติมน้ำมันพันหนึ่งเองไปกลับพอสบายสบายเรามาวิ่งน้ำได้อีกรอบ
อืม โอ้ อ่ะฮะโอ้โหแจ๋วเลยนะนี่แหละอีซูซุนะ
ประหยัด
<laughs> โอ้โหยี่สิบสี่ปียี่สิบสี่ปีเหรอ
ยี่สิบสามปีปีสองพันอ่ะรถคันนี้ปีสองพัน
ยี่สิบสามปี อ๋อ ปีสองพันโอ้โหแน่นอนจริงๆครับสุดยอด